โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยละกันนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสคริปต์ตัวใหม่นะครับผมต้องบอกก่อนว่าอ่ามีคนขอขึ้นมากันเยอะมากนะครับ บอกว่าอยากให้แบบได้สคริปต์ map Dungeon Hero หน่อยครับพี่ โอเคครับคนดูวันนี้ผมจะมารีวิวสคริปต์นะครับซึ่งสคริปต์ตัวนี้มีจำหน่ายในเว็บไซต์ด้วยนะครับคนดูก็รีบไปกดซื้อกันได้เลยนะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าสคริปต์ตัวนี้ว่ามันจะใช้งานดีแค่ไหนนะครับคือวันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้มาแบบตัวเปล่านะ ผม boost แบบอันนี้มาด้วยเว้ยคนดูก็คือ Lucky Boost ครับคนดู สิบหก ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ Lucky Key นะครับผมหรือว่ากุญแจคูณสองด้วยนะครับคนดูวันนี้ผมบอกเลยว่าต้องมีแบบต้องได้ของดีบ้างแหละคนดู โอเค ไม่พูดมากทำเพลงครับ เดี๋ยวเราไปซื้อสคริปต์กันก่อนเลยนะครับผมแล้วก็สอนติดตั้งสอนโหลดอะไรอย่างละเอียดเลยนะครับแล้วก็สอนใช้งานด้วยนะครับคนดู
ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมมีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับซึ่งเว็บนี้ก็เป็นเว็บของผมเองนะครับชื่อเว็บก็คือ tixgerz Shop นะครับให้บริการซื้อขายเกมนะครับไม่ว่าจะเป็น Roblox Free Fire อาร์ วี ไอ ดี ปลอดภัยนะครับสามารถซื้อได้ที่เว็บนี้เลยนะครับสามารถฝากซื้อขาย ไอ ดี เกมหรือว่าฝาก ไอ ดี ได้ที่แอดมินเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์บัคหรือว่า ไอ ดี เกมต่างๆย้ำว่าทุกเกมเลยนะครับคนดูและในส่วนช่องทางที่สามารถติดต่อแอดมินได้นะครับก็อยู่หน้าหลักตรงนี้นะครับเลื่อนลงมานะครับก็จะมี Facebook มี Discord มี ไอ จี YouTube นะครับให้ทุกคนกดคลิกเข้าไปนะครับก็จะไปหาแอดมินโดยตรงทันทีเลยนะครับแล้วก็ในส่วนอีกผลิตภัณฑ์นะครับอันนี้จะเป็น map กล้ามล้วนๆเลยนะครับซึ่งของเนี่ยมีของมาลงสต็อกเรื่อยๆนะครับผมแน่นอนว่าในอนาคตเนี่ยจะมีเยอะกว่านี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่ผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับมันจะเป็นสคริปต์ Roblox นะครับทุกครั้งแบบที่ผมรีวิวหรือว่าสคริปต์ต่างๆที่ลงคลิปเนี่ยมันจะมาอยู่ในตรงนี้ด้วยนะครับคนดูเออแน่นอนครับว่าไม่ได้มีแค่ Roblox อย่างเดียวครับ Free Fire อาร์ วี มีหมดเลยนะครับแล้วก็มีอย่างสุดท้ายเลยนะครับอันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะชอบนะครับระบบสุ่มนะครับแน่นอนครับว่ามันมีโอกาสเกลือนะครับซึ่งผมก็จะเขียนบอกให้คนดูเลยนะครับว่ามันมีเกลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับในรู้ผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแบบนี้ครับ
ไปดูคลิปกันเลยครับผม สิ่งแรกที่คนดูต้องทำนะครับนี่มันจะอยู่อันแรกเลยนะครับผมคนดูเราก็กดสั่งซื้อไปเลยนะครับหนึ่งอันนะครับเปิ้ง อ่ะยืนยันไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับแค่นี้ผมซื้อได้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับเราจะได้ลิงก์มานะครับคนดูให้เราคัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปเลยนะครับโอเคครับหลังจากที่เราซื้อเรียบร้อยนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องมีเลยนะครับ ก็คือแอปตัวนี้นะครับ อาร์ เอส File Explorer นะครับคนดูคนดูต้องไปโหลดมานะครับ มันจะเป็นตัวแตกไฟล์ให้นะครับ คนดูหลังจากที่ทุกคนมีตัวนี้แล้วนะครับ ให้เราอ่าเข้าไปที่ Google หรือว่าเอาเป็น Google ก็ได้เบราว์เซอร์ก็ได้นะครับ แล้วก็มาวางลิงก์นะครับ ซึ่งมันจะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะครับ หลังจากที่เราวางลิงก์เรียบร้อยแล้วนะครับ พอมาหน้านี้นะครับ ให้เรากดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ คนดูกดเข้าไปแบบนี้ครับ มันจะขึ้นหน้านี้ครับ ให้เรากดดาวน์โหลดต่อไปเลยนะครับนี่ครับ กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ นี่ครับ หลังจากได้หน้านี้เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรากดเปิดนะครับ คนดู แล้วก็กดอันแรกนะครับ กดคำว่าทุกครั้งครับ มันจะพาเรามาหน้านี้นะครับ คนดู หลังจากนั้นเรากดเปิดนะครับ อ่ะ นี่นะครับ มันจะขึ้นหน้านี้ครับ คนดู กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ คนดูจำรหัสตอนแรกได้ไหมที่ว่ามันอยู่หน้าโฟลเดอร์ก่อนที่เราจะดาวน์โหลดนะครับ คนดู มันจะเป็น key ครับ คนดู ให้เราใส่รหัสไปนะครับ นี่ครับคนดูแล้วก็กดตกลงไปนะครับ แล้วก็กดอันแรกนะครับนี่ครับ เราจะได้โค้ดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรากดคัดลอกทั้งหมดนะครับนะครับโอเคครับ หลังจากที่เราได้สคริปต์มาแล้วนะครับ เราก็จะเอามาวางที่ตัวรันนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะใช้เป็นตัวรันนินจานะครับ ซึ่งใครมีตัวรันอื่นก็สามารถเอาไปวางได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปวางแล้วแบบว่ามันรันไม่ได้ก็กลับมาใช้นินจานะครับ โอเค เราก็มาวาง choice ที่สองเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดอันที่สามนะครับ แล้วก็รอนะครับคนดู แบบนี้คือรันสคริปต์สำเร็จนะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กนะครับ มาหน้านี้นะครับ มันจะให้เราติ๊กนะครับ อันแรกก็คือ Kill Aura นะครับ วิ่งไปแล้วก็จะ kill ให้นะครับ คนดู เออ นี่ครับ มันก็จะ kill ศัตรูระยะไกลให้นะครับ ซึ่งระยะมันไม่ได้ไกลมากขนาดนั้นนะคนดู อันนี้คือ Kill Aura นะครับ อันนี้คือสัตว์เลี้ยง kill ระยะไกลนะครับ ก็คือให้สัตว์เลี้ยงโจมตีระยะไกลเหมือนกันนะครับ อันนี้จำนวนวินะครับ ก็ปรับตามใจชอบเลยนะครับ ผมจะไม่ปรับอะไรเลยนะครับ แล้วก็อ่าอันที่สอง choice ที่สอง dungeon นะครับ ผมแนะนำให้ติ๊กสองอันนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็น auto farm นะครับ ถ้าเราไม่ติ๊กอันนี้มันจะไม่ไปคิวให้นะครับ แต่ถ้าอยากให้ไวก็กด auto farm dungeon นะครับ มันจะ warp ไปนะครับ อันนี้ก็เป็น speed นะครับ แนะนำไม่ต้องปรับอะไรเยอะมากนะครับ ส่วนอันข้างล่างไม่ต้องไปสนใจนะครับ มันคืออ่า dungeon แล้วก็อ่า อันนี้น่าจะเป็นความยากของ dungeon อันนี้เลือก dungeon อันนี้เลือกปาร์ตี้ว่าเราจะเล่นกี่คน ซึ่งอันนี้ผมเล่นหนึ่งคนเดียวนะครับ ผมก็ปรับไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น sell item นะครับ อันนี้เป็น sell item พวก common uncommon rare หรืออะไรต่างๆ คนดูสามารถติ๊กได้เลยนะครับ ถ้าคนดูอยากจะขายอันไหนนะครับ อันนี้เป็น open เปิดเปิดกล่องสุ่มนะครับ คนดูประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นอ่า <coughs> auto re-inject นะครับ ไม่รู้แต่ผมติ๊กไปนะครับ คนดู อันนี้ก็เป็น เอฟ พี เอส นะครับ แนะนำให้เปิด สอง อันนี้เลยนะครับ ติ๊กตามผมได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นการหลุดนะครับ ติ๊กไปด้วยนะครับ อันนี้ ยู ไอ นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ติ๊กไปด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับคนดู แค่นี้ก็ปล่อยมันรันสคริปต์ยาวๆนะครับ อันนี้ผมจะเล่นเป็น wave อันนี้ด้วยนะครับ คนดู ก็จะเป็น wave คลื่นนะครับ แค่นี้ครับคนดูก็ฟาร์มสบายยาวๆเลยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าคนดูแบบเออไม่ชอบแบบภาพแบบนี้ก็ไปติ๊กอันนี้ออกนะครับ เอฟ พี เอส เพราะว่ามันไอ้ตรง เอฟ พี เอส อะภาพมันไม่สวยแล้วก็ติ๊กออกนะครับ อ่ะประมาณนี้ก็ได้นะครับ แค่นี้นะครับคนดู นี่เสร็จละ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ dungeon อื่นก็เปิดเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่มันย้ายกลับไปหน้าล็อบบี้ไม่มี monster นะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยติ๊กเคลียร์ dungeon ออกให้หมดนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้นะครับ เออ เวลากลับไปหน้าล็อบบี้นะครับ ที่ไม่ได้ลงลงดันนะครับ ติ๊กออกให้หมดนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ติ๊กออกให้หมดเลยนะครับ choice หนึ่งกับ choice สองนะครับคนดู ติ๊กออกให้หมดเลยนะครับ ห้ามเปิดเอาไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเปิดเอาไว้น่ะเกมมันจะค้างนะครับ แล้วมันก็จะหลุดนะครับคนดู เอาง่ายๆคือถ้ามันไม่มีมอนแล้วเราติ๊กอะเกมมันจะค้างเว้ยแล้วมันจะหลุดมันทำให้มีโอกาสโดนแบนนะครับ ซึ่งผมลองดูแล้วนะ คือมันหลุดบ่อยมากนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดเอาไว้อะแนะนำนะครับ ถ้าจบ quest หรือจบ ดันเจี้ยนอะหรือว่าไม่ดันต่อนะให้ติ๊กอันหนึ่ง choice หนึ่งกับ choice สองออกให้หมดเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ